อยู่ให้เป็นจงอยู่ให้มีความสุขนะครับ อย่าไปเอาของผู้อื่นเป็นของตัวเองไม่ดีนะฮะเชื่อผมนะครับ เหมือนนักการเมืองบางคนแม่งก็กินอิฐกินหินกินปูนกินทรายกันไป ที่เห็นนี่ก็
อย่าไปเอาของผู้อื่น
แผ่นดินไหวก็ถล่มกันไปนะครับ
มีความสุข
คนที่รับเคราะห์ก็คือประชาชนของเรานะครับพี่น้อง
อย่าไปเอาของคนอื่นมาเป็นของตัวเอง
อืม
ให้มีความสุข
อันนี้ ไม่ได้เป็นคอนเสิร์ตด่ารัฐบาลนะครับแต่ก็ด่าไปเฉยๆนะฮะด่าเฉยๆ
ถามไปแล้ว
ขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ฮะ ขนาดนั้นเลย
โอ้
โอ้ตายแล้ว
เขียนอันเหมือนด้วยนะ
อย่าขอขนาดนั้นเลยครับ เดี๋ยวจะมีการแบบติดคุกกันเลยทีเดียว ขอบพระคุณเดี๋ยวสักครู่หนึ่งอะไรนะ วันเกิดเหรอ ฮะ เดี๋ยวให้น้องทัศน์สนุกต่อแล้วผมขออนุญาตไป นั่งพักผ่อนนิดนึงนะครับ ขอบพระคุณพี่น้องวันนี้นะครับที่ให้เกียรติมานั่งอดทนฟังเพลงพวกเราเล่นกันนะครับวันนี้นะฮะ อาจจะมีเสียดสีส่งเสริมสร้างสรรค์ พวกเราอาจจะมีการขังรวมก็ได้นะครับพี่น้องนะ <laughs> พี่ก็
ก็มีความเว้าไปเนาะ
ผมนี่เป็นนักดนตรีม็อบเก่านะครับจริง
ก็ ฟังดีกันเด้อ เป็นรุ่น
ไอ้เรื่องปลุกระดมมวลชนในถนัดนะฮะ
ตังโก้จะเอาเพลงไหนอะ
สู้ไม่สู้
สู้
สู้ไม่สู้
สู้สู้
ฆ่ามัน ฆ่าความ อันนี้จากใครเนี่ยจากใคร จากพี่หนุ่งใช่ไหมฮะ ขอบคุณมากครับพี่ ขอบพี่หนุ่งนะครับให้พี่ชายเมาทุกวี่ทุกวันนะฮะขอบคุณมากครับพี่ ใครก็ได้ช่วยเดินน้ำแข็งพี่หนุ่งหน่อยแล้วพี่น้องหญิง
โอ้ยพี่ชายเมาทุกวี่ทุกวัน
ไอ้มดเดินน้ำแข็งพี่หนุ่งนิดหน่อย ทำไปเล่นไปนะฮะ อนาคตจะเปิดร้านคนเยอะกว่านี้นะมดนะ
โอ้ยพี่ชายเมาทุกวี่ทุกวัน
มดจ้างพี่ไปหน่อยชั่วโมง20 บาท 20 บาทค่าตัวนะแต่ว่าขอวันละหนึ่งเมาพอนะ สามลังไม่เมาเลยสวยเลย
เออ ดีๆเออ
อาจจะกลับไปนะครับทำไมรีบกลับจังเลย ก่อนกลับสนครมือกองสัก200ไหมครับ ไม่กลับไปเสียตังค์เลย
อ๋ออยากฟังเรเก้
หนุ่งหนิง
ยกยกน้องนิ้งคุดกับพี่แมวอ่ะ
ที่พี่เยี่ยวเหรอ
ยกหน่อยยกหน่อยเจอกันย่ำจังสินะเออแมนแมนน้องนิ้ง
ตอนนี้หายเลย โอ้ยท่อแตก
เออจังสั่นละกับพวก
ท่อแตกตัวนี้
เออน่ะน้องนิ้งแมนแมนเธอเว้าดีแมนนะ
เออ
ก็เบิ่งกันสนับสนุนนี่แหละ
พอดีเลยเดี๋ยวให้พี่ตีลงไป
เออ ดีเลยวินธรรมดาเขาสิได้มานั่งอยู่จังซี่ดิ
ทำธุระส่วนตัวก่อน
เออดี
พอดีเราเจอกับ
ไม่มีหรอกเนาะนี่มันดีแล้วเกิดเมื่อนี้ขึ้นน่ะมันดีเด้
น้องทัศน์นะครับน้องทัศน์ต่อนะครับ
นะหัก
เออ
มื้อนี้พี่แมวมาแล้วพี่แมวผิด
เดี๋ยวขออนุญาตให้พี่ตีไปขี้ก่อนนะครับผม
เออ
นี่เรื่องจริงเลย
อันนี้ขี้จะแตกแล้วนะฮะ
ถ้าไม่มา